มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สำนักงานเขตสั่งปิดตลาดบางกะปิ 3 วัน หลังพบคลัสเตอร์ ย่านลาดพร้าว สำนักงานเขตบางกะปินะคะ ลงนามในประกาศ เพื่อให้ดำเนินการปิดตลาดหลังจากพบว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นในซอยลาดพร้าว 121 ถึงซอยลาดพร้าว 127 นะคะ และใกล้เคียงค่ะ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม นายวีรพัฒน์ พันหาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางกะปิ ได้ลงนามประกาศสำนักงานเขตบางกะปิ ให้ปิดดำเนินการกิจการตลาดเนื่องจาก พบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 บริเวณ ตลาดบางกะปิ ช่วงซอยลาดพร้าว 121 ถึงซอยลาดพร้าว 127 นะคะ และใกล้เคียงค่ะ เป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค สำนักงานเขตบางกะปิ แจ้งปิดตลาดบางกะปิ 3 วัน ตั้งแต่ 20 ถึง 22 พฤษภาคม 2564 นี้ค่ะ ทั้งนี้ผู้ฝ่าฝืนอาจจะมีความผิดตามพรบโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ และอาจจะมีความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ